ร้อน ไปแล้วร้อนเลย ร้อนฝนจะตก ครับ ไหนนะ ถอนเตียนมีหน่อยเดียวอะ อะไรของมึงเนี่ยมึงก็ถอยหลังให้กูไม่ได้แล้วมึงรถเล็กเลยหา ดินดีดีเป็นป่ากล้วยไง พอดีแหละ เราได้เอาปุ๋ย ใส่กล้วยให้เขาบ้าง เขาไม่ดูแล อาจจะปลูกก็ปลูก เอามาคืนอะไรอย่างนี้มาเหรออาปะ ใช่ ลงเลยเตยเดี๋ยวลงช้าไม่ได้นะ หมายถึงไอ้นั่นอะ ปุ๋ยอะ รู้ว่าทำไมไอ้ข้าวโพดอะเดี๋ยวหมดไอ้นั่นหมดผล เดือนฝ่าเดือนครึ่งสองไม่เกินสองเดือนก็ได้กินแล้ว ดินดีด้วย ฝนก็ใส่ไอ้นี่ให้มันอะเร่งทางไป หรือไม่ก็ใส่อาหารโคน แต่ข้าวโพดมันปลูกทีอ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ คิดมาหลายวันแล้วเห็นนะเนี่ยเดินตรงไปเลยตรงเรียนเนี่ย เนี่ยเดินเรียนนั้นน่ะตรงไปเลย พากลับมากลับเรียนนี้ เรื่องพาไปนะไปดูไอ้นั่นนะดูเบ็ดอะ ถามตั้งสามล้านไม่ได้เลย ไม่มีอ่ะเอาโทรศัพท์ไปเขาดู ก็ให้ผ่อนสามพัน จ่ายเดือนดาวสามพันผ่อนเดือนหนึ่งสามสี่ร้อยก็ถือว่าโอเค
ยอดเท่าไหร่
ก็ประมาณน่าจะไม่กับมือไอ้ วายร้อยอ่ะน่าจะไม่ประมาณเกือบหมื่นหรือว่าหรือว่าเจ็ด
หมื่นราคาผ่อนราคานี้ไม่ได้
หรือว่าเจ็ดพันกว่าบาทไม่แน่ใจ
หกพัน
เหรอ
หมื่นต้องผ่อนราคาหมื่นต้องผ่อนเงินดาวน์ต้องครึ่งหนึ่งอะ
ไม่ผมบอก ซื้อสดเลยแม่บอกเขาว่าขอดาวน้อยๆผ่อนนานๆ เขาเลยจัดให้
ต้องไม่เอา
อ่ะไม่ยังไม่รู้นี่ไง มัน
ปวดคอมือเลยว่ะ
อืมมาเอามา เดี๋ยวไปโดนให้ที่โน่น
นวดก็บ่หายเคส มันอยู่ที่กระดูก
เออมันก็จะค่อยชั่วแหละก็ดีกว่าเก่าแหละ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเส้น
เออมันก็จะ
เข้าใจคำว่ากระดูกบ่
เข้าใจแต่ว่ามันก็ดีกว่าเก่าอ่ะ
ดีกว่าเก่าแม่งเลยเจ็บหนักกว่าเก่า
ไปหาทับถึกมาเดี๋ยวก็ทับถึกเผาไฟพัน โบราณ นั่น โอ้เหนื่อยจังเลยพี่อะ ทำงานบ้านมันเหนื่อยจังไม่ไปเฮ้ย บ้านหัวควย สองต้นยังไม่ใช่สองต้นหน้านะ ตรงเนี้ยสองต้นเนี้ย สี่ต้นแรกไม่ใช่เขาจะให้เฉพาะคนที่ว่าเขาอยากให้คนที่เขาไม่ให้ก็ไม่เห็นนะเกิด
เออ
อะไร พอเสื้อไปเป็นดีๆ ข้างหลัง เออ ขากลับมาทางนี้ขาไปเดินตกไป มันมีกี่ชั้นกันแน่นะครับเสี่ย สี่ หรือสาม เนี่ย
อะไร
ห่างเนี่ย
สิบกว่า เกือบสิบชั้น
เหรอ ขึ้นบันไดเลื่อนอย่างเดียว
ระดับหกชั้นขึ้นเนี่ยมีลิฟต์
บันไดเลื่อน พาไปขึ้นบันไดที่เองพาไป ขากลับลงบันไดเลื่อน หาเดียว เราก็ไม่รู้ออกทางไหน ไปคนเดียวก็งงแต่ทีนี้ไปเป็น สองรอบแล้ว รอบแรกมากับคุณพระสวามี รอบสองใช้ถามเอาสองหนถามทาง อันนี้ก็เป็นแล้ว ตอนที่เองพามาละเดินอ้อมเหนื่อยเลยอ่ะ ทางนี้ไม่เป็นไรไม่หอบไม่เหนื่อยเดินสบายไม่ไหวก็หยุดถ้าเองไม่พาหยุดไงเองพาไปริ้วริ้วริ้วไปตามไฟมันก็ไม่ไหวไง เราเป็นโรคหอบหืดเราต้องหยุดพักผ่อนก่อน เห็นมอไซค์
ข้าวเวลามันถุงนึงมันอยู่ได้กี่วัน
ไม่รู้อ่ะ
เป็นอาทิตย์
ได้ไหมมันเหลือที่บ้านในกำมือเนี่ย
เป็นอาทิตย์ไงล่ะ
เนี่ยเนี่ยให้ห่อแต่ดู อ่ะเอาปาก เรารีบๆไปตาลุง เราค่อยไปตาลุงลีลาอีก ป้าหนูแนะนำนะ ป้าจะใส่อย่างนี้ไม่ได้ป้าต้องใส่เสื้อคลุม อยากใส่อยากใส่ได้แต่ต้องใส่เสื้อคลุมค่ะ โนโนโนตัวอย่างนายให้ลูกผู้หญิงมากันหรอกไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ได้อิจฉาริษยาหรอก เพราะหนูแต่งตัวโป๊เหมือนป้าแหละอืม กินปูนะแต่เนี่ย ออกตั้งแนวสองสี่ แล้วก็ฝันหักตอนใหญ่เลยแหละ เก็บไว้เองดูสักหน่อยว่าไอ้ลากเสือทำหล่น โอ้เหนื่อยจังเลย
ฟันไม่แปรงเลยเป็นไง
แม้ตัวเองก็มีเหมือนกันแหละ
แต่ก่อนนี้ทุกวันนี้ไม่มี
ออกเป็นแบบ
เป็นแผ่น
เออน่าเกลียดเนอะ
แกะออกยากเลยนะ
อืมแข็งเลยนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ย
เออนั่นแหละ
ทำไงจะเอาออกได้มั้ย จะเอามีดแงะก็มีมันกลัวโดนเหงือก
ขูดหินปูน
ฟันอย่างงี้ไปขูดเลยมันนะเนี่ยเยอะๆเนี่ยเขาพูดเป็นลิเก
ทำได้
หมอมือหนักจะตายไป
ไม่เขาใช้เครื่อง
งั้นแหละเคยอยู่ไม่ใช่ไม่เคย ที่โรงพยาบาลอะไรนะ
เราบอกเขาได้ว่าเราเกิดอุบัติเหตุมาแล้วฟันมันล้ม
โรงพยาบาลอะไรนะ ที่ว่า อะไรนะ บางปูเหรอหรือไม่ใช่อะไรนะ ที่มันบอกอ่ะ
สมุทรปราการ
เออมันบอกว่าก่อนมาทำฟันอ่ะ ให้ขูดหินปูนมาด้วย แหมเธอ ทุกวันนี้เห็นมันเงียบไปเลยมันโทรหาเรา ป้าจะไปไหนของป้า ป้าไปรูนั้น ถ้าหนูเป็นป้านะหนูจะยกรถข้ามไปเนี่ยถ้าป้าไม่ถ้าป้ารีบอ่ะป้าก็ต้องรอเขาก่อน ใครๆเขาก็รีบกันหมดแล้วป้าเอ้ยโน่นๆป้าไปทางเลนซ้ายแล้วป้าก็ยูเทิร์นกลับเลยย้อนสอนนะนะข้างหน้าหนูนะ ทางซ้ายมือนะ ป้ามันจะไปให้ได้ดูดิ ไปเลนนู้น แล้วไปนู้นแล้วมาทำไมตรงนี้ กลับข้างหลังนู้น จะมากลับแถวนี้ไม่ได้ไม่ดีหรอกอันตราย เอาอุบัติเหตุมันเกิดก็ย้อนป้าชั่วๆนี่แหละ เชื่อโนดิ หาเกลือให้ด้วยนะเจ๊ห่อละห้าสิบบาทแต่ถุงใหญ่เลยเนาะฮะ กินไปเถอะว่าจริงป่ะโคตรเบื่อโคตรประหยัดเลยอะ บ้านนู้นยังกินไม่หมดเลยกี่ปีแล้วนะหลังนู้นนะ
โอ้
นี่แหละซื้อมาไว้หลังนี้มั้งไงเวลาย้ายไปก็เอาไปได้ กินอะไรก็ต้องใช้เกียร์เราอะ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยปล่อย เอาง่ายๆอยากแกงอ่อมไม่ต้องใส่จริงปะ จ้ะโยนก้นหม้อนะ เอาแล้วไปไปกันนะ ไฟเขียว จะเอาไปใส่ไอ้นั่นอะใส่ในขวดน้ำยาบ้วนปาก พอบ้วนรู้สึกว่าดีขึ้นนะแต่ ไม่ค่อยปวด แล้วยาก็ไม่มีกินอะไรยาแก้ปวดไอ้ไอ้สารปวดฟันเราไปซื้อ โอ้เพียบเลยโอ้
เออมึงดูกล้องนะกล้องกูมีนะ
เออ ขอให้มึงสบายใจ
อย่าห้าวนะน้อง กูตบลงข้างถนนเลยนะกูเนี่ยเนี่ย กูบอกให้ ตบเสร็จกูเรียกประกันเลยนะกูเนี่ย
เออมันเห็นไหม มันรออะไรข้างหน้าเราเข้าจังขัน
ก็ว่าติงตั้งแต่นี่ละไอ้เนี่ย
ไม่อยากรู้ข้างหน้าเราเข้าจังขันมันรอไหม รอมันหล่นนะเลย เนี่ยเอาแบบมันหล่นนะ เอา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 มันก็ออกมาอีกเหมือนกันเลย โอ้ยนี่อยากแค่ โอ้ย ป้ามีพัทยาด้วยเมื่อกี้ป้า
เนี่ยมารอตรงนี้เนี่ย
อะไรแต่เราหาตัวไม่เจอไง
ไม่มึงต้องจอด
นะ
จอดลงศาลา
ซื้อตั๋วไง
หัวก็จอดตรงนี้แหละ
ไม่เห็นมีคนขับ ขายตรงไหนวะ
ช่วงนี้มันจะมันจะขายตัวช่วงนี้
ฮะ
ตอนนั้นไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่ที่ขาย ที่เขาขายแผงขายเขาจะนั่งขายเหมือนไอ้อะไรนะไอ้ไอ้
คิวคิวรถอ่ะ
ลอตเตอรี่ ใช่ขายลอตเตอรี่เลยเป็นแผงเลย คล้ายๆพี่ยืนอย่างนั้นนะพี่ยืนพิจิตรอย่างนั้นนะอ่า
ดาวที่ไซส์
ก็เลยต้องบอกว่าจะไปซื้อตรงไหน ถ้ามีที่ขายตั๋วมันก็ไม่ยากหรอก ให้ป้ามันส่งได้ เอาแยะ อีกที่ยังก็บัดนี้ ตรงนี้ไม่เคยติดนะ สะพานก็ได้
กิจกรรม เดี๋ยวกูเล่นในนี่ก่อน
นะ ทำอะไร อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยจะเกี่ยว รถมันติดอะไรพี่ล่ะ ก็เริ่มปวดเบียบหลังให้นะรู้ป่ะ ขาหายแล้วแจงกิ้ว ขอบคุณมากๆคุณผัวจ๋า เจ้าที่แหลมเพียน ที่ดูน่ากลัวเมืองสนระยอง กลัวมาก ก็เลยไปทำธุระให้ค้าวันเดียวกลับมาแบคทีเรียเลยเลย เดี๋ยวเสื้อผ้าอะ ที่ไอแมปทำแผนที่ใช่ปะ ทำมาได้ ไปตรงไหนต้องทำใช่ไหม ถ้าไม่ทำมาไม่เจอ ใช้เวลาโทรผ่านนะ มันเห็นไหม หรือมันเห็นไหม ห้าขอไข่จอจานห้าสี่เก้ากรุงเทพอ้าวอีกนิดเดียวดาวจนดาก เอาเบิ้งมันเห็นไหม เบิ้งมันเห็นไหมอยากไปสองแถวมากกว่านะคะรู้สึก ไอ้สองแถวแล้วเราก็ต่อรถเอาได้เนาะหรือไม่ก็ลงข้างหน้าเลยถ้าเรารู้จัก ซอยนะมีสองซอยเราไม่รู้ไปทางไหนอะบัวกิ่งกับบัวขาว นั่นแหละปัญหาของเรา มืดแล้วมันจะไปขับตรงไหนสมมติว่าไปเวลาเนี้ย เราก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าส่งเบอร์ให้อย่างที่ถามว่ามันจะให้เองสลับบัญชีให้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยไม่ค่อยเข้าไปดูแต่ขอเบอร์เขาไว้ไง จะได้เอาเบอร์จดใส่กระดาษ แล้วก็ยืม เราวินมอไซค์แถวนั้นโทรว่ากำลังไปอย่างเงี้ย เบยแก้มนั่นน่ะ เหม็นว่ะ ยางเนาะจ้ะยางปะ เราเปลี่ยนหัว เบิ่งมันเห็ดแม่ ลองเธอแหละ จัดการพี่ด้วยเอาเอามันเสร็จเสร็จไป นั่นน่ะเบียดมันลงข้างล่างนั่นได้ปะ ทีนี้ก็มาอีกคันทีนี้ก็มาอีกคันหนึ่ง
ใช่ที่เดียว ใช่ที่ฝาก
ดูมันเอามันจะสองเอาสองคันเอา แต่จังไร งองูจอจานห้าแปดหนึ่งห้า อันนี้ก็ขอห้าขอไข่จอจานหนึ่งห้าสี่เก้าเทพมหานคร
ไอ้พวกนี้ต้องส่งรูปเข้าขนส่ง
เนาะเอาด้วย เบิ่งว่าเน็ตไหมมันจะตอกซับป๋าแล้วเนี่ยป๋ารู้ตัวปะ มันหลายเทื่อแล้วว่าสามครั้งแล้วเนี่ยคือ มันรีบไปก็ได้นะข้างหน้ามันไม่ได้มีรถ เข้าใจอยุบอทีลาพอใหญ่ ปากผากมึง หายหลายขอขาดแบบมีนวายอันเดียวดูดิอะ เอาพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งถ้าผู้ใดว่าเสือคอยเอาอีสองขั้นนี่แจ๊ดนี่ โอ้ยเหนื่อยเนาะ อุ้ยอะไรของเธอเนี่ยฉันเหนื่อย เดี๋ยวกูด่า เอาให้ถึงใจ มอไซค์ไปขอบคุณกับเจ๊ป้ายังไม่รู้ว่ามันกวนตีนส้นตีนหนู ป้าขอบคุณมันเพื่อ เช้าเพื่อข้าวให้ผัวทำ ไอ้ครั้งนี้ก็มาขามยังไงก็ทำเหมือนกันนะ เอา
ตบแม่งเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาเลย
นั่นแหละ
เย่
ตบแม่งมันเลย
น่ากวนตีนเขา ไม่เป็นอย่าง มันหลายครั้งแล้วไง
เขาเปิดไฟขอไม่ให้เขาเข้าคนตีน
ไม่ใช่ ดูมันไม่ยอมไปอะป้ามันทำอะไรเนี่ยมันจะเอาไปได้เนี่ย
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน รอมอยู่
บอกไม่ใช่มันเลย ไม่ชัดจี
รออยู่รออยู่
ห้าจี น่าจะเธอกันนะ เธออย่ามาดูกล้องฉันไม่ ห้าจี ซัมซุง เมื่อเมื่อก่อนพี่เต๋ออยากได้มากเลยซัมซุงเอาของไม่ดีให้ข้าเล่นของไม่ดีมันเอาไปเป็นไงซัมซุงถูกใจไหมล่ะซัมซุงโน
เอาไหมเอาไหม
ซัมซุงโนเกีย รถเสีย อะไรนะ ซัมซุงโนเกียอะไรอย่างวะ สองยี่ห้อเนี่ยทนสุดแล้วเตือน เอาเครื่องเก่าสีแดงเนี่ยมาตกไปในอ่างปลาหน้าบ้านไหนเนี่ยเนี่ย หนังดี สองพันเชื่อไหมว่า ไม่ต้องไปร้านซ่อมมายิงปิดเครื่องเอาไว้ในข้าวสารตื่นเป่าพัดลมตื่นขึ้นมาถอดแบตอะไรเอาให้หมดตื่นขึ้นมานะใช้ได้ปกติไม่ได้เป็นไรเลย จริงๆแต่ว่ามีคนบอกแบบว่าระวังหน้ามันจะช็อต มันจะอันสนิมขึ้นไม่เห็นเป็นไรนี่ บอกว่าสุดยอดแล้ว เอ ยี่สิบ เองซื้อให้นะ จะซื้อโทรศัพท์อะไรก็ช่าง ต้องเช็คใน YouTube ในทีวีก่อน อย่าแม่ง
หนีทำไมอ่ะ ยี่ปากกูอยู่เลยอ่ะ ฮะ หนีทำเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
เนี่ยดูดูดูอันน้ำคอมเลนอ้าว ไอ้ล่าเราข้างในไม่รู้เป็นตาญาติไม่รู้ เป็นตะวังเวงได้ลูก ไอ้ล่าไปข้างในไหมลูก นะพ่อข้ามคนก่อน มันวันต้นตีนจริงๆนะป๋าเชื่อเลยเอาที่นี่มาอีกเอา ไปเลนใครเลนมันดิหุ้ย
อย่าทำเป็นเก่า ทำเป็นเก่าแล้วดิ
เด็กกลัวจิ้มเลย เป็นตะวังเวงได้ล่ะ ไหนอะป้าต้นมะม่วงนี่ไงอาพามาเก็บเนี่ย ไรเหี้ย ของฟรีมันดีนะลูกเชฟเชื่อกินไม่ลอยด้วยจ้า ไอ้วะ คนเก็บหมดแล้วมั้งอย่าบังจะดูมะม่วงห่วยโอ้ยดกดอกพี่ตัวยเอามาเอามันต้องเอาไม้สอยแล้วพี่ตัวยมันมันเก็บไม่ได้วะ อย่าปลูกมั่งปลูกมะม่วงเนี่ยมะม่วงมันสามฤดูสามฤดูที่ฟาร์มหมายออกตลอดชีวิต บักมี่สามฤดูมะม่วงสามฤดู คิดไปเถอะ แล้วก็หน่อไม้สามฤดู ตรงนั้นนะปลูกหน่อไม้ได้หน่อหนึ่งได้กอหนึ่งพี่เต๋อ หน่อไม้สามฤดูไอ้ตรงไร่ข้าวโพดนั่นแหละ ฝั่งบ้านสันแล้วก็หน้าปลูกของแต่ไม่เราไม่ยุ่งกันของใครของมันเราอยู่ฝั่งเราเราไม่ข้ามไปบ้านเขา เห็นปะไอ้ที่เขาว่ามีสายยางล้างรถเห็นปะอ่านั่นหน้าปลูกของ มีมีมีพื้นที่ให้ปลูกเหมือนกันสองที่ คนไม่เต็มบาทสติไม่ดีโรงพยาบาลบ้านศรีธัญญาต้องเข้าใจนะ ถ้าวันนั้นนะถ้าแบบ
รถไฟฟ้านะเนี่ย
อ่าถ้า
ไม่ได้ใช้น้ำมันนะเนี่ย
ถ้าแบบเป็นเนาะสวยวะ
ไฟฟ้านะเนี่ย
ถ้าแบบเป็นมันนะ เป็นแม่เป็นพ่อแม่ไอ้สันนะจะปลูกผักให้งามเลยตรงนั้น ชอบอะบ้านหลังเนี้ยชอบมากเลยอะเหมือนบ้านเยวันเลยมีที่ทำกินปลูกผักปลูกหญ้า นี่ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่นะต้นเตยรัดเลย แต่ปลูกเขาปลูกท่อนต้นเท่านั้นแหละที่บ้านเยวันอะเห็นว่ามันงามเห็นปะใส่ปุ๋ย ไม่ได้อะไรกันมาเลยได้ใส่ปุ๋ยรดน้ำแค่เนี้ยสองอย่าง แล้วก็เองก็ทำอะไรค่ะอะไรนะกับกินเดือน <laughs> ว่าหลังนั้นถ้าเขาไม่ทำลายนะ ไอ้นั่นไม่ทำนะป่านนี้ได้กินแล้วนะ แต่มันก็ให้มันทำไปเถอะเพราะว่าน้ำมันชอบแทงแทงต้นหนี ที่นี่แหละดี ปลูกกล้วยยังไม่งามเลยเห็นปะ มีเครืออยู่นะไม่ใช่ไม่มีแทนที่มันจะเอาไอเนี่ยเตย เครือไม่สวยความหมายไม่ได้ทำให้นั่นออกหัวปีไม่ตัดหัวปีทิ้ง หัวปีถ้าเราไม่ตัดทิ้งไปกินเลือกไปเอาไปกินเลือกไปทิ้งนะ มันจะทำให้ลูกกล้วยไม่สวยมันจะรีบเกณฑ์ ถึงแก่ก็ไม่สวยอะพี่เต๋ยมันจะไม่มีเนื้อน่ะจะเคยเห็นคนขารีบแค่เกณฑ์ไม่เต็มบาทปะไอออทิสติกเอยอะ แกก็ไม่แก่ง่ายแต่เออไปอยู่แบบนั้นแหละ มันรีบไง ไม่บำรุงรักษาเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างแทนที่ว่าเออจะปลูก จะเอาปุ๋ยใส่ให้มัน การปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ย เราต้องลงทุนสองอย่างหนึ่งใส่ปุ๋ย สองรดน้ำพรวนดินให้มันไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งละเลยมันอยู่ธรรมชาติไม่ได้ นะปลูกจะจะได้ดินดี ไปจะดินดีจะทำไร่ข้าวโพดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำไอ้นี่ไอ้ทำคลิปเรียว ไอ้ TikTok อันที่สอง ทำในไอจีนั่นแหละ หมายถึงว่า ไร่ข้าวโพดเนี่ย ได้แล้วนะได้ประมาณสองสามหม้อได้เลย ปลูกต่อมาจากกล้วยอ่ะปลูกมาทางเนี้ย ปลูกต่อมาจากกล้วย ริมกำแพง ยาวมาทางเนี้ยทางต้นไอ้นั่นน่ะ ต้นไอ้ ไหนวะ นี่แหละเรียกไม่ถูก ไอ้นั่นเนี่ย ต้นไอ้ เองไปเอาให้น่ะต้นอะไรอ่ะต้นยาพาน่ะอะไรอ่ะ ไอ้ที่เองไปเอาให้น่ะมันขึ้นน่ะยาทับกระโดดอ่ะ ต้นอะไรเออนั่นแหละ แต่เราปลูกฝั่งกำแพงเราไม่ได้ปลูกฝั่งมะยม เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา